แม่
คนที่ให้กำเนิดเรามันเติบโตจนมาถึงตอนนี้
ผู้ที่กำเนิดเกิดชีวิต
คนที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ความรักของผมครับ
ผู้ให้ชีวิตเรา
เลี้ยงลิลลี่ครับ แม่เป็นคนรักเราแล้วเราก็รักคุณแม่ค่ะ
คนที่รักเรามากที่สุดค่ะ
เป็นลูกที่ไม่ดื้อตั้งใจเรียนหนังสือ นิสัยดีค่ะ ไม่ซนไม่ดื้อค่ะ
ถึงจะโตเท่าไหร่ก็ช่างแม่ก็จะบอกว่ายังเด็กอยู่
เชื่อฟังคุณแม่ครับ
อาจจะไม่ใช่เด็กดีบ้าง
เป็นลูกที่ดื้อครับ
ดื้อเป็นบางครั้งค่ะ
บอกยากด้วยครับ
ก็จะมีดื้อบ้าง เชื่อฟังบ้าง
บางครั้งก็เกเร
เป็นเด็กดื้อครับ ชอบเล่นเกม ไม่ทำงานบ้านช่วย
ก็จะชอบไปกอดไปหยอก
แม่ ไปกอดแม่ บอกรักแม่
ผมบางครั้งผมก็ไม่กล้าบอกแม่นะครับ
กอดแม่
บอกรักกันทุกวันค่ะ
จะให้ของขวัญแม่แล้วก็กราบเท้าแม่
ช่วยแม่ล้างจานครับ
ช่วยแม่ทำงาน ช่วยแม่เลี้ยงน้อง
ช่วยแม่กวาดบ้านครับ
ขายของช่วยแม่ น้ำเงินช่วยแม่ เป็นเด็กดีค่ะ
ก็จะช่วยงานแม่ค่ะ
โอบกอดแม่ ด้วยความรัก
อยากให้แม่ซื้อของเล่นให้ อยากให้แม่พาไปเที่ยว อยากฟันดูของหนูรักแม่มาก หนูรักแม่ค่ะ สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ ผมรักแม่ที่สุดในโลก ผมอยากเป็นลูกแม่ในชาตินี้ทุกชาติเลย
อยากบอกแม่ว่า ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ดื้อกับแม่ครับ
อยากจะบอกว่าหนูรักคุณแม่ที่สุดค่ะ ถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีแม่ หนูไม่รู้ว่าหนูจะเป็นยังไงบ้าง
ขอโทษแม่ครับที่ไม่ได้ช่วยงานบ้านบางวันที่ผมไปเล่นเกม ขอโทษแม่ครับ
ก็อยากให้แม่พักผ่อนบ้าง เพราะว่าทำงานหนักมากค่ะ อยากวันแม่ก็อยากพาแม่ไปไหนบ้างเพราะว่าแม่ทำแต่งานไม่ค่อยได้แบบพักบ้างเลย
ตั้งแต่แม่คลอดผมออกมา บางครั้งผมก็เป็นเด็กที่ไม่ดี ผมก็รักแม่มากนะครับ